สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้วนะ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง Star กับ Star แหมสตาร์แจ็คปะทะสตาแจ็คเอ๊ะ <laughs>
ลิสยังไม่ผ่านเลยเปลี่ยนไมค์ก่อน
โอเค มาดูกันที่ว่าจะเป็นยังไงนะ เราอย่าไปดูถูกนะ เพราะว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้
ทุกอย่างมันจัดมาต้องมีอะไรสักอย่าง
ใช่ทุกอย่างมันได้ถูกกำหนดไปแล้ว
มันแปลกๆลิส
เห็นยัง
เริ่มก่อนด้วย
ใช่
เอาจริงดิ
ให้โอกาสคุณไง
กูตายอีกแล้ว
คุณไม่เข้าใจหรอก
แต่ก้นอาร์มหนึ่งใบเข้าเกียรติ วันนี้แล้วกัน
เสียการ์ดบนมือใบหนึ่งเพื่อเพิ่มเกรดงั้น
ไม่รู้อะ ลาก เปิดสาม ติงติงโอ้โหเอ้ยเจอนำไซส์2หรือต่ำกว่า
ไม่เจอหรอก
เอานี่ขึ้นมือถือว่าดี
เฮ้ยเร่งหน่อยรู้สึกฝนมันจะเริ่มถามหาอีกแล้ว
ฝนไม่ถามหาแล้ว
เฮ้ย วันนี้งั้นน่ะ
ญาติ บัดดี้กิฟเป็น11
ยกเลิกคอ
ถ้าก็น่าจะมีแผ่น ไม่ดี ไปสามคีมาบอก
รับเสร็จ นะ ถ้าเทิร์นรอคุณหนึ่งตรง ชาร์จหนึ่งดอก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนี้ ฟูลิเบเรต บาท ถอดโซ่ระเบิดกัก
ถอดโซ่ระเบิดการ์ดเลย แรงยังมาเทค
ธรรมดาเอง ลงทับลงทับไม่ได้คอ
โอ้โหมันตีตั้ง3ขี้มันตีแรงว่ะ
เป็น8 หนึ่งใบจากในดรอปเข้าสู่โซ
สตาร์นะครับนี่ไม่ใช่เด็กดากอนหรือพายมันไม่มีการ์ดกันเยอะขนาดนั้น
ใช่แล้วสตาร์ รัสไน
อันนี้คืออะไรนะ
การได้ดับเบิลเอฟเฟก
ผมปล่อย
มาแบทเทิล
มาดิคือ
ไปกลางสามที่
เหลือ 8
เปลี่ยนร่าง มา
เหลือ6
ระเบิด ผ่าน เข้าไลน์ระเบิดนะครับ
ก็ลาลีครับ
ยิงการ์ดโชว์เดี๋ยวใช้อะไรเดี๋ยวยิงเลยโอเวอร์เทิร์น
งานนี้ได้
ชิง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 
น่าดู ทำอะไรบ้าง
ไม่ทำตัวต่อไปนี่แหละ ตัวนี้ไม่ทำไร้สาระ คุณน่ะคุณคือ imposter ไงล่ะ คุณจะต้องตายนะที่นี่
มือแม่งเอ้ย
คุณไม่สามารถหนีได้อีกแล้วคุณมิก
มือแม่ง
ยอมรับความจริงซะ
สุดยอดเลย
เข้ามา
ทำไมหรอครับ
เข้ามา นี่เลย ยิงเลย
โอ้เทิร์นจ้ะ
โอเทิร์น เดี๋ยวถอดก่อน5ต่อ เดี๋ยวมันว่าไง
เฮ้ยไม่ต้องใจเกตดีจังเลย
มันจะเกตอ่ะระเบิดไปเลย
ฮะ ระเบิดได้ด้วยร่างนี้เรียก
ถอดโซนระเบิดการ์ด ระเบิดได้ใช่ไหม เรียบร้อย Come on come on come on come on baby
ทีหนึ่ง
เฮ้ย 7
อะไรนี่จะแม้มใจเยอะเกินไปแล้ว
ผ่านไหม draw
เปลี่ยนลิสเป็นลิสลุกดีกว่า
มันจบแล้ว
โอ้ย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 
charge and draw
ปรากฏแม่งเลย
โอ้ double attack เกรงใจอ่ะตัวนี้ถ้ากาดได้ double แล้วแต่ไม่เป็นไรนะใช้ double ไปนั่นแหละ ตีไป
เหลือสี่
double
เหลือสอง
ระเบิดด้วย
น่ะตอนนี้แหละเหลือ
เดี๋ ยว impact
เลิกอะไร
<laughs> เรียบร้อยจบตาแรกมันต้องเรียกมาเลย
มือมันอุบาทเกินไป
โอเคเราดูเกมถัดไปเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะโคตรโหดใครเริ่มก่อน
เชิญ
อ๋อได้
เปลี่ยนลิสต์ดีกว่าไม่ไหวจริงๆ
เดี๋ยวจะรวมถ่ายรูปได้ปะ
โอ้นี่ไงมันเป็นอย่างเงี้ยโอเคก็กลับมากับเกมที่2นะตอนนี้ก็อยู่กับแอดมินโอปอด้วยนะมานั่งอยู่ นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะพยายามตามคนที่เหลืออยู่มา
6 โมงครับ
ให้ได้มากที่สุดนะเป็นแอดมินเริ่มก่อนนะจะเริ่มเลย
มือแปลกๆว่ะรับไม่ได้เลย
แล้วกัน เฮ้ยเรายัง
สตาร์ชนกับสตาร์เหรอ
ใช่ชะตาชนชะตาชะตาเก๊
เรียกว่าจะตามไม่สมบูรณ์ดีกว่า จัดมาแบบ จัดมาลองเทสสายนี้ดูไม่ไหว
เดี๋ยวนะ เอานี้ดีกว่า ชาร์จรอ
เกมนี้ใครเริ่มก่อนชนะนี่นะ
ใช่
สาย
ชิงชิงโอไซนะครับโอไซโอไซ ลง Shining Dragoner Jack Knight
สี สีปะ
มันไม่ค่อยคุ้มอ่ะแต่ว่า
คุ้มแล้วเลยจังหวะเนี้ย
อ๋อได้คุ้มอ่ะเข้าในก็ได้ เข้าใน
ตีมาตัด
อ่ะตี
เหลือ8
เอาผ่าน
คอนโทรลนะเว้ยจัง
อย่าใช้อะไรมานะยิงอ่ะยิงอ่ะ
ผมเป็นหรอ
ยิงอ่ะ
ชาร์จแอนด์ต่อ
วันนี้เอาเด็กอะไรมาครับนี่เลย ต้องเลยอีกแล้ว
มีเดียว
ต้องให้ เฮ้ยเดี๋ยว
ยิงก่อนใจคอคอสก่อน
จ่ายคอคอสอ่ะ
ไอ้นี่
เอ้ย
ยกเลิกบ่
ยังไงมันก็ได้ใช้อ่ะไป
ไม่ได้จั่ว
เจ็บหนึ่ง
อ่ะตัดโอ้โห
เดี๋ยวการตัดเวทธรรมดายังไม่ยิงดิอีกใบหนึ่ง
สุดยอด
ลงมา เร็วดิ อันนี้ระเบิดได้นี่
ได้ไม่มันยกเลิกการคอมันไม่ถือว่าลงสนาม
เออจะเรื่องคอได้
ไปยกเลิกกันยกเลิก
ได้ยกเลิกได้
ยกเลิก แล้วก็เดี๋ยวเจ็บเพิ่มอีกหนึ่งนะ
ไม่ผ่าน
search item
โอ้เจอเสียเทียบด้วยเนาะ เล่นลิ่มจัง
เอา item item นี่นะครับซื้อจากวิธีการช็อปด้วยกันนี้
อ๋อมันไม่ต้องเงื่อนไขหลังไลฟ์ไฟอะนะ
นี่เลย
อ่ะถอดโซ่หนึ่งระเบิด item
ไม่ต้องเล่นแล้ว มีใบสุดท้าย
<laughs> ตีมาตีมาตีมา
ตีข้าง
อีกข้างเหรอไอ้เคาน์เตอร์ไปไม่เป็นไร เอา3 เกต3จัวกัน เมื่อกี้ไล่ overturn มาแล้ว
โอ
ดี้นะฝั่งตรงข้ามไม่ลง overturn มาจังหวะนี้ฝั่งนี้ก็เกาหัวเหมือนกัน <laughs> ถ้าเกิดเป็น
ใช่ มานะ มา
overturn กลับมาเนี่ย
ใช่ เออ my god
มือตั้งเยอะหนูโอ้เธอไปติดเดียวได้3เกม3ตัว
ใช่อ่ะจ่าย2 gauge search
โอ้ไปใบโคตรเก่าเลย
แจ็ค มา
ทิ้งลงกลับไป
ขึ้นมือ แล้วเราก็จะทำอย่างไรดี
ผ่าน
อารมณ์นี้
คิดอะไรไม่ออกผ่านเทิร์น
ไม่ no cost no cost ลด cost หนึ่ง
โอ้โห ดีกว่า ใบได้ศูนย์อีก
หนึ่งใบนะเข้านี่กว่าคุณมิกมีพวกโลกาดไลท์เยอะ อันนี้เลย การเข้าโซได้จั่ว
มา
ทำอะไรไหมจะคอร์สไนท์
โอ้โห ไม่ทำ
อ่ะเข้านี้
โชคไป
ชาร์จคอร์ส อ่ะเข้านี้
เออ
<laughs> พี่ก็มาเป็นแถวมันว่าไงนะจั่ว2ไลท์หนึ่ง
อุ้ยดี
จะทำยังไงดีทีนี้ เอาแบท มีไลท์เท่าไหร่
และ7
อ่ะลิงเลย
ลิงเลย
<laughs>
3 5
หกหกหกเองหกหกหก
ไอแคส
ไอ้แค่ตัดดิ ตัดแค่
เป็นหนึ่ง ตัดเวทใช่ปะ
เดี๋ยว skill นี้มันว่า
เออมัน
เมื่อโจมตี และทำลายมันคู่แข่งสำเร็จหรือทำ damage ใส่คู่แข่งสำเร็จอ่ะนำหนึ่งใบเข้า soul
ไม่มีเกตนะ
มันไม่มี gauge ไง
ก็ผ่านเทิร์นดิ
เดียวแต่ กูต้องหาอะไรทำ
ไม่จำเป็น
ไม่มีอะไรทำ ใส่เท่ๆให้มิก
ถ้าเกตไม่พอก็ทำอะไรไม่ได้
ผ่านไป
ต่อเนาะ
อันนี้บอกว่าอะไรนะ
Charge and
มันต้องจ่าย gauge พี่
ต่อเนาะโอ้โห
ผมไม่มี gauge แล้ว
อ๋อแต่อันนี้มันลดจากมืออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ลดจากมือโอ้ถ้ามันลดจาก drop ได้โคตรเก่ง
คอสนะ
<laughs> ใช่
ไปเลยครับมีแบบนี้
อันนี้มันลดสร้างความเสียหายเท่าไหร่อ่ะ
2
เมื่อ
สอง
หน่วย
อันตะกี้นี้มันไม่ลดอ่ะต้อง
เอาเนาะ
อ้าวคุณ
ลืม
อ้าวกลับไป
ไม่ กี่วันเมื่อกี้7 6เหลือ4
เออ
เอากลับไป
เออเป็น 3
เข้าไปสองเข้าไปสอง
นานี้
นั่นแหละเกมแห่งมิตรภาพนะครับ
ลืมไม่ได้ไปไม่ได้เจอ
ผ่าน
ผ่าน ไม่มีหมดมือเลยนะ หมดมือ
draw my god ชาร์จ draw oh my god ลงได้เกต
อุ้ยใบโคตรเก่าเลยใบโคตรดี
เข้าโซ ใช่ไหม
ดี
รอบนี้ได้แล้วอ่ะแบท มาดิเหมือนเดิมเลย อ๋อกันเหรอ
ไม่ได้กัน
อ๋อถอดออกไปใช่ไหมตอนตีเมื่อกี้ใช่ไหม มันลดสองใช่ไหม
แย่เซต2ไล่3นั่นน่ะ เฮีย 5เฮียลิงมาก็ตายแล้ว
ลิงก์นี่เหมือนเดิมลิงก์อ่ะลิงก์
ตาย
โอเค จบแล้วนะเป็นสตาร์ของแท้
เสียลิฟ
<laughs> ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe Acapital ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ไม่ผ่านเลย
โอเคมาพี่หมอ